สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ HUAWEI FreeBuds สาม ไอ มาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ HUAWEI FreeBuds สาม ไอ เมื่อเทียบกับตัว FreeBuds สาม นะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์กล่องเปลี่ยนใหม่เป็นแบบยาวๆแทน ตัวหูฟังครับ เปลี่ยนเป็นแบบ In-Ear แทนที่จะเป็นแบบ Earbud นะครับ ซึ่งแบบ In-Ear เนี่ยก็จะให้เสียงเบสที่หนักแน่นกว่าดีกว่ามากกว่า แต่เสียงแหลมเนี่ยก็จะสู้ตัว FreeBuds สาม ไม่ได้ครับ ส่วนช่องชาร์จไฟยังเป็น Type C เหมือนเดิมครับ การสั่งงานทำด้วยการทัชบริเวณที่ชี้นิ้วนะครับ ซึ่งทำได้ สอง แบบอย่างแรกคือกด สอง ครั้ง อันนี้จะไว้เปลี่ยนเพลงรับสายหยุดเพลงแล้วแต่จะตั้งค่านะครับ กับอีกอย่างคือการกดค้าง ซึ่งจะเป็นการเปิดปิดระบบตัดเสียงรบกวนครับ อันนี้สำหรับการกด Double Tap นะครับ ก็จะเห็นว่าตั้งค่าได้หลากหลายแบบเลยครับ ส่วนระบบตัดเสียงรบกวนของตัวนี้จะมี สาม ระดับนะครับ อันแรกคือปิดไปเลย อันที่ สอง คือเปิดใช้งาน และอันสุดท้ายเป็นโหมด awareness โหมดนี้จะเป็นการรับเสียงจากข้างนอกเข้ามาด้วย ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงพวกประกาศต่างๆเวลาเราอยู่ในสนามบินหรือตามท้องถนนนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ซึ่งอันนี้มีข้อดีที่เหนือจากรุ่น สาม ธรรมดาก็คือเวลามันโดนลมพัดใส่เนี่ย ระบบตัดเสียงรบกวนจะไม่ตัดแล้วครับสำหรับการคุยโทรศัพท์ตัวนี้เป็นไมค์แบบ สาม ตัวเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง HUAWEI FreeBuds นี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการคุยโทรศัพท์ที่ให้เสียงที่ชัดเจน ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้ สามจุดห้า ชั่วโมงนะครับ และถ้าชาร์จผ่านเคสก็สามารถใช้งานได้ สิบสี่จุดห้า ชั่วโมง สรุปนะครับ HUAWEI FreeBuds สาม ไอ ก็ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์ที่ยอดเยี่ยม มีระบบตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี แต่ตัวนี้ระบบตัดเสียงรบกวนได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นเวลาโดนลมพัดเนี่ย ระบบจะไม่ปิดตัวเองแล้ว เพราะว่าเป็น in-ear ด้วยครับ และอย่างก็คือมี awareness mode ดึงเสียงจากข้างนอกเข้ามาข้างใน ตัวเสียงก็เปลี่ยนแนวจะเป็นเน้นเบสแทน ไม่เหมือนกับรุ่นพี่ที่จะเน้นด้านเสียงแหลมที่ดีกว่า ตัวนี้แบตเตอรี่ลดลงนะครับ สามารถอยู่ได้แค่ สามจุดห้า ชั่วโมง แล้วเวลาชาร์จจากเคสก็ได้แค่ สิบสี่จุดห้า ชั่วโมงครับ และตัวกล่องเนี่ยไม่มีชาร์จไร้สายแล้ว ซึ่งก็แลกกับราคาที่ลดลง แต่ก็ยังเรียกว่าสุดคุ้มอยู่นะครับตัวนี้ ถ้าใครสนใจแนะนำให้มาลองฟังดูครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ